สวัสดีพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านครับชาโลมครับขอสันติสุขที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าดำรงอยู่กับพี่น้องตลอดไปเป็นนิจครับ วันนี้ครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมจะมีโอกาสได้มาหนุนใจพี่น้องนะครับผ่านจากวันพุธที่ผ่านมาที่มีโอกาสได้ศึกษาสำหรับพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับก็อยากจะนำในพระธรรมมัทธิวบทที่แปดครับข้อที่ สิบแปดนะครับจนถึงยี่สิบสองครับผมจะอ่านนะครับ ครั้นพระเยซูทรงเห็นประชาชนเป็นอันมากมาล้อมพระองค์ไว้พระองค์จึงตรัสสั่งให้ข้ามฟากไปขณะนั้นมีธรรมจารย์คนหนึ่งมาหาพระองค์ทูลว่า พระอาจารย์เจ้าข้าท่านไปทางไหนข้าพเจ้าจะตามท่านไปทางนั้นพระเยซูจึงตรัสว่าหมาจิ้งจอกยังมีโพรงและนกในอากาศก็ยังมีรังแต่บุตรมนุษย์ไม่มีที่ที่จะวางศีรษะอีกคนหนึ่งในพวกศิษย์ของพระองค์มาทูลพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ไปฝังศพบิดาของข้าพระองค์ก่อนพระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าจงตามเรามาเถิดปล่อยให้คนตายฝังคนตายของเขาเองเถิดนะครับ พระคำของพระเจ้าในวันนี้นะครับเชื่อว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่กำลัง หนุนจิตชูใจเราทุกคนนะครับ พี่น้องครับหลังจากที่พระเยซูคริสต์ทรงรักษานะครับแม่ยายของเปโตรนะครับหลังจากนั้นพระองค์ก็ยังทรงรักษานะครับ คนที่เผชิญกับโรคภัยต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็พระองค์ก็ทรงขับผีนะครับโดยใช้คำตรัสนะครับเนาะพระเยซูได้เผชิญกับสิ่งต่างๆมากมายในการรักษานะครับแต่ละครั้งนะครับพระเยซูได้สำแดงถึงสิทธิอำนาจแล้วก็ฤทธิอำนาจของพระเจ้าที่สามารถรักษาได้ทุกโรคจริงๆนะครับและในขณะนั้นครับก็มีธรรมจารย์อยู่ท่านหนึ่งนะครับ ก็มาหาพระเยซูบอกว่าโอ้พระองค์เจ้าข้าเนี่ย ข้าพระองค์อยากติดตามพระองค์พระองค์ไปทางไหนข้าพระองค์จะไปทางนั้นด้วยนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าธรรมจารย์คนนี้เนี่ยเขามา หาพระเยซูเพราะอะไร นะครับ แต่พระเยซูบอกว่าไงครับว่าหมาจิ้งจอกยังมีโพรงและนกในอากาศ ก็ยังมีรังแต่บุตรมนุษย์ไม่มีที่ที่จะวางศีรษะนะครับเราเห็นว่าอะไรครับพระเยซูคริสต์ไม่ได้ปฏิเสธ ที่คนคนนี้จะติดตามพระเยซู แต่พระเยซูกำลังบอกว่า เมื่อ คนใดคนหนึ่งที่เป็นสาวกของพระเยซูตั้งใจจะเป็นสาวกตั้งใจจะเป็นผู้ที่ติดตามพระองค์แล้ว เขาเหล่านั้นต้องยังไงครับ เขาเหล่านั้นต้องยอมที่จะเสียสละ นะครับ อาจจะ ไม่มีบ้าน อาจจะไม่ได้ร่ำรวยมากนะครับอาจจะ ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายเหมือนคนทั่วไปเพราะว่าหลังจากที่เราติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเราไม่ได้โฟกัสเรื่องเงินทองเรื่องทรัพย์สินแล้วนะครับแต่เรากำลังโฟกัสเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้น นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสกับธรรมาจารย์คนนั้นนะครับพี่น้องครับแล้วสาวกของพระเยซูคือใครล่ะ บางคนก็อาจจะมองว่าเป็นศิษยาภิบาลนะครับเป็นธรรมกิจเป็นมัคคานายกนะครับหรือว่าเป็น คนที่มีหน้าที่ภาระในคริสตจักรถามว่าใช่ไหมก็ใช่ครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับ ผู้ที่ตัดสินใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาในชีวิต นะครับแล้วก็จริงจัง ว่าจะติดตามพระเยซูคนเหล่านั้นครับกำลังเข้าสู่การเป็นสาวกของพระเยซูเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องทุกคนนะครับที่ตั้งใจนะครับติดตามพระเยซูเราทุกคนกำลังเป็นแล้วครับกำลังเป็นสาวกของพระเยซูนั่นเองเรามีแบบอย่างเพียงผู้เดียวคือพระเยซู ที่เป็นต้นแบบชีวิตเรากำลังเลียนแบบชีวิตของพระองค์ในความรักความเมตตาการให้อภัยนะครับเรากำลังเลียนแบบพระองค์ และตรงนี้ครับพระเยซูก็บอกว่าคนที่ติดตามพระเยซูนั้นอาจจะไม่มี ที่ซุกหัวนอนนะอาจจะไม่ได้มีบ้านอาจจะไม่ได้ร่ำรวยนะธุรกิจอาจจะ ไม่ได้แบบโอ้โหมั่งคั่ง หลายคน มาติดตามพระเยซูเพราะคาดหวังเรื่องเงินทองคาดหวังเรื่องอำนาจคาดหวังเรื่องสิ่งต่างๆนะครับ เมื่อคุณคิดแบบนี้แสดงว่าคุณติดตามพระเยซูอย่างผิดวัตถุประสงค์แล้วครับไม่ใช่แล้วนะครับแต่สิ่งที่พระเยซูกำลังบอกก็คือเมื่อท่านมาติดตามพระเยซูแล้วท่านต้องเสียสละ เสียสละอะไรบ้างครับ เสียสละ การที่เราจะอุทิศชีวิตของเราให้กับงานของพระเจ้า รับใช้พระเจ้าประกาศเรื่องของพระเจ้า นะครับเสียสละเวลาในการ มาคริสตจักรเข้าร่วมนะครับสามัคคีธรรมติดตามพระเจ้าแสวงหาพระเจ้านะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะต้องบอกว่าอู้เราต้องเสียสละเวลาในวันอาทิตย์ในวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันทำงานเลยนะความจริงเพราะว่า เมื่อเราทำงานวันอาทิตย์เนี่ยโอ้โหเราได้นู่นนี่นั่นนะโอ้โหเต็มเอียดเลยนะเราได้รายได้เยอะมากเลยแต่เมื่อคุณมาติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว คุณก็ต้องเสียสละ วันอาทิตย์เพื่อที่จะรับให้กับพระองค์ในการมานมัสการพระเจ้านะครับ และบางคนก็ต้องเสียสละเลยครับเสียสละเงินทองนะครับ ในการ ทำงานของพระเจ้าในพันธกิจของพระเจ้าเนี่ยแน่นอนว่าการทำพันธกิจของพระเจ้าต้องไปด้วยใจต้องไปด้วยการอธิษฐาน ต้องไปด้วยหัวใจแห่งการรักแน่นอนครับสิ่งที่จะสนับสนุนงานของพระเจ้าก็คือ งบประมาณเช่นกันนะครับก็ต้อง ก็ต้องอะไรครับก็ต้องสนับสนุนงานของพระเจ้าในการออกไปประกาศในการทำอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยแน่นอนว่ามันคือการเสียสละและพระเยซูคริสต์กำลังเรียกร้องให้เราที่จะเสียสละ แต่เมื่อเรามาดูพระคุณของพระเยซูที่พระเยซูคริสต์ได้ทำเพื่อคุณและทำเพื่อผมทำให้เรารู้ว่าการเสียสละของเราจะกลายเป็นการตอบสนองพระคุณของพระเจ้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็นี่ก็เป็นภาพที่ทำให้เราเห็นว่าอืม เมื่อเรามาเป็นสาวกเราตั้งใจจะติดตามพระเจ้าแล้วนะ นะครับเราต้องรู้จักที่จะเสียสละเพื่อพระเยซูนะครับในการติดตามนะครับและเรามาดูพระคัมภีร์ข้อต่อไปครับ อีกคนหนึ่งนะครับในพวกศิษย์ของพระองค์นะครับนี่ก็เป็นสาวกของพระเยซูนะครับก็บอกว่าพระองค์เจ้าข้าเนี่ยขอโปรดให้ข้าพระองค์ไปฝังศพบิดาของข้าพระองค์ก่อนพระเยซูก็บอกเขาว่าไงครับ จงตามเรามาเถิดปล่อยให้คนตายฝังคนตายของเขาเองเถิดนะครับ ต้องบอกงี้ครับว่า สาวกคนนี้เนี่ย เขาอาจจะยัง มีเรื่องมีธุระที่บ้านที่ยังต้องไปทำบิดาเขายังไม่ได้ตายตอนนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าในพันถ้าเราเห็นในพันธสัญญาเดิมก็คือ เมื่อ บุตรหัวปีนะครับบุตรหัวปีก็คือเขาจะได้รับทรัพย์สมบัติทั้งหมดถูกต้องไหมครับเมื่อบิดาของเขาเสียชีวิตแล้วนะครับเป็นไปได้ครับสาวกคนนี้อาจจะเป็นบุตรหัวปีที่อาจจะต้องมีธุรกิจที่อาจจะต้องมีภาระงานอีกนะครับซึ่งเขาอาจกำลังบอกกับพระเยซูว่าเนี่ยให้จัดการเรื่องที่บ้านเสร็จก่อนให้จัดการเรื่องธุรกิจให้จัดการเรื่องทรัพย์สินเสร็จก่อนและจะติดตามพระเยซูไปแต่พระเยซูบอกว่าไงครับ พระเยซูบอกว่าไงพระเยซูบอกว่าเฮ้ยจงตามเรามาเถอะ ปล่อยให้คนตายฝังคนตายของเขาเองเถิด นะครับพระเยซูให้มาเลยนะครับบางทีเรามีข้อแก้ตัวเยอะแยะมากมายครับ เมื่อพระเยซูเรียกเราบางทีเรามีข้อแก้ตัวร้อยแปดพันเก้า นะครับปล่อยให้เวลา ไหลไปนะครับเราก็มีข้อแก้ตัวมากมายนะครับเหมือนกับชายคนนี้บอกว่าอยากติดตามพระเยซูนะแต่ขอไปเคลียร์ธุระก่อน นะครับให้คิดถึงแม่ยายของเปโตรนะครับกลับมาที่แม่ยายของเปโตรแม่ยายของเปโตรเนี่ยเมื่อเขาได้รับการรักษา เขาปฏิบัติรับใช้พระเจ้าทันทีเลยเมื่อเขาหายไข้นะครับเมื่อเรากลับไปดูในมัทธิวบทที่แปดนะครับข้อที่สิบสี่ สิบห้านี่คือเรื่องราวที่พระเยซูคริสต์ทรงรักษาแม่ยายของเปโตรเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักครับ อย่าให้เรามีข้อแก้ตัวหรือว่าสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า รอก่อนนะพระเจ้ายังไม่อยากรับใช้อย่าให้เป็นอย่างนั้นครับแต่เมื่อเรามีโอกาสจงฉวยโอกาสในการรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าเสริมกำลังครับเราอธิษฐานด้วยกัน สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงใหญ่ยิ่งสูงสุดโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นสาวกที่สัตย์ซื่อของพระองค์ ยอมที่จะเสียสละและให้การเสียสละนั้นเป็นการตอบสนองพระคุณของพระเยซูเพราะเราได้รับพระคุณของพระเจ้ามากมายเหลือเกินโปรดเสริมกำลังกับพี่น้องข้าพระองค์ทุกๆคนในการเติบโตในการมีหัวใจในการที่จะเสียสละเพื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าในการที่จะร่วมกันรับใช้พระเจ้าจึงอธิษฐานขอบพระคุณในความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าพรครับขอบคุณครับ